สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้กับพ่อกับผมคือเก่ากับน้าโจในช่องโจพรานอุดรมื้อนี้ได้มีโอกาสออกมาตกปลาช่อนที่เดิมนะครับเนาะเป็นไม้ประตูน้ำนะก่อนทำงานเราต้องมาจัดก่อนนะเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับเนาะเป็นเอ่อ เอ่ออย่างวะแตะก้านคอนะครับของน้าตุ้มนะครับมาติดตามรับชมกันเลยว่า มื้อนี้โจพรานอุดรจะมีผลงานบอนะกับตัวแตะก้านคอนะตัวสีน้ำตาลนะครับก็มาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้มันจะเด็ดบ่ก่อนทำงานเราต้องจวดก่อนเลยไปลุย ไปหลังจากนั้นเขาก็ เตรียมเหยื่อของเราเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ แตะก้านคอก็ เขาจะแถมดวงเบ็ดมาให้หนึ่งดวงนะครับนี่ ก็สีเซตก็จะประมาณนี้นะ บอก ตัวนี้เป็นงานปลาช่อนนะครับ งานชะโดไม่เอามานะครับ นี่ต้องลองงานปลาช่อนเออ โอ้โหดวงเบ็ดคมมาก นี่ดวงเบ็ดก็จะประมาณนี้นะ งานปลาช่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ ไปจัดการเลย เอานี่ออกเลย นี่ เบ็ดออกเพราะว่าเราจะใส่ข้างนะครับ คนที่ชอบเอียงที่เป็นข้างๆมากเลย โอ้โหไม่เสียงไม่มีเลยว่านี่จัดหนัก นี่ ผมก็จะกลัวประมาณนี้นะ มันแบบเวลามันกัดมันก็จะ เต็มคาราเบลไว้เลยนะนี่ก็จะประมาณนี้ ไปเดี๋ยวก็ ใส่เลยในยางนุ่มมากนะ ดูว่าโอเคครับผม เอ้ย นี่ นี่ดุดันไม่กลัวใคร ไปลุย ลุยกันเลย ลุยกันเลยเรา ช่วงนี้ก็ เออออกมา ไม้นี่ก็บ่อยแน่น้อยแน่จากหน่อยนะเพราะว่าใกล้ที่ทำงานที่สุดละ เป็นที่ที่ใกล้ที่ที่เราทำงานที่สุดแล้ว ครับ โห ดูกันเลยว่า จะมีปลาช่อนให้เราจวดไหมวันนี้นะครับ นี่ไม้ดู โอ้ หายืนที่ยืนแบบดีๆเลย ว่าสันน้องจะย้อนลมลงนี่ ไปลุยกันเลยครับนี่ แตะก้านคอนะครับของน้าตุ้มนะครับ ดุดันไม่กลัวใครเฮ้ยเฮ้ยแมนปลาช่อนบอกว่าไป ไม่แรงว่าตรงรันเวย์เลยวะ อืม โอ้ โอ้โหวิ่งไส้เลยนะ อือ กัดบ่โดนนะเมื่อกี้ เอาวะ อืม โอ้ดูดันมาก เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหคือผมหมุนไวมากเลย คือว่าเป็นถ้าเป็นไม้ไม้ลงแบบนี้ต้องหมุนช้าๆนะเดี๋ยวจะลดความหนืดลงจากหน่อยนึง เย็ดเป็ด โอ้ โอ้โอ้กัดไม่โดนกัดไม่โดน เฮ้ย กัดบ่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพลาดอย่าพลาด ยากครับกัดยาก กัดแล้ว โอ้ สงสัยโอ้โอ้เอาแล้วครับแตะก้านคอครับผมอือหือ โอ้เด็ดเด็ดโอ้โห โอ้พอดีเตะลงไปนะซื้อมันลงมันขึ้นนะกัดเลยครับอือหือ แต่ว่าบิ๊กมากครับตัวนี้ดู โอ้โห น้ำกระบอกสาดไปไหนนะครับโอ้โห เด็ดจัดครับผม แตะก้านคอนะของของน้าตุ้มนะครับเนาะ เดี๋ยวดำขึ้นเลย เดี๋ยวยกเลย โอ้ย ดูนี่ อือ ถือว่าใหญ่มากนะ โอ้โห แบบอือ ใหญ่กว่าขาผมเองนะดู ตูตัวเราเป็นเกือบโลนะ เฮ้ยบ่เกือบโลโลเลยเหรอผมว่านะอือนี่ครับ เต็มคาราเบลเลยนะ โอ้โห โอ้โหเข่าลิ้นเลยนะดู แบบ นี่ครับแตะก้านคอของน้าตุ้มนะครับตัวนี้เป็นงานปลาช่อนนะถือว่าเด็ดเลยนะครับวันนี้ไม่แห้วนะครับโอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใคร ช่อน ช่อนคลองนะครับ ฝากผลงานของผมด้วยนะครับในช่องทาง YouTube นะครับช่องโจพานอุดร โห เต็มคาราเบลเลยโคตรใหญ่อะแจ๋ว โหเมื่อกี้นี่นะพอดีผมเห็นปากมันขึ้นนะขึ้นปั๊บผมตีเหยื่อใส่เลยโอ้โหมีผลงานนะตัวใหญ่มากถือว่าโอเคนะครับเนาะรุ่นแบบรุ่นแขนกลัวๆอยู่นะ ก็นี่โอ้โหเต็มคาราเบลเลยนะถือว่าเด็ดมากนะครับเนาะฝากผลงานของผมด้วยนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันต่อว่าจะมีผลงานบ่ถ้าบ่มีเขาก็โกรโฮมไปทำงานต่อเนาะนะไปลุย ไปเดี๋ยวปลดปลานะครับ ที่แบบ โอ้โหจำเงียงเลยนะ นี่เขาลิ้นเลยเป็นจังได เป็นจังไดล่ะ โอ้ถือว่า big size นะครับ รุ่นนี้มัน รุ่นดุดันบ่ย่านไผจริงๆนี่รุ่นขาเลยนะดู ตัวปลาครับ เท่าผมโมเมนต์หน่อยๆนะครับไปเดี๋ยวปล่อยมันนะ ปล่อยมันครับเพื่อเป็นพ่อพันธุ์นะ เดี๋ยวเราไม่เอามันไปกินนะครับ ดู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  เดี๋ยวมันดิ่นเอาขี้ตมขี้เลี่ยนใส่อีกยากอีกนะ ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย ดูกันเลยว่า จะมีแต้มต่อไปบ่นะ เอาติดอะไร เอาติดอะไร โหติดอีหยังวะ บ้าเอ้ย ติดหินนี่นี่สงสัยต้องดึง โอ้ขาด โอ้โห ขาดนะครับ โอ้โหติดเต็มเลย <laughs> พี่แดงยังครึ่งเต็มก้อนหินเลย โอ้เสียดายมากเอาเหยื่อมาตัวเดียวนะครับมื้อนี้ หืม แสดงว่าผมก็สิบ่ได้ไปต่อแล้วมื้อนี้ โหเมื่อกี้นี่ เบ็ดขาดเนาะครับเนาะ เสียดายมากผมเอาเหยื่อมาแค่ตัวเดียวเองบ่ได้มั่นเลยนี่ก่อนทำงานก็เลยเอาติดเหยื่อติดกระเป๋ามาตัวเดียวนะฝากผลงานของผมด้วยในช่องโจพรานอุดรหลังจากนี้โจพรานอุดรก็จะได้ไปทำงานแล้วนะครับเพราะว่าสายแล้วนะโอ้โหดูดิขาดไปเลยนะฝากไม้ที่สวยด้วยนะครับเนาะเป็น เอ่อเป็นไม้ประตูน้ำนะที่ น้ำคลองระบายน้ำมันออกมาจากในเมืองนะมันเป็นประตูน้ำตรงนี้แล้วก็ ปลาช่อนนะครับมักจะมา มาซ้อกันอยู่ตรงนี้เยอะมากนะยามมื้อเช้านะ พอตีได้ไหมเดี๋ยวไปเลยเรือ มื้อนี้ก็กัดหลายตัวนะแต่ว่าผมวัดว่าติดนะครับผมก็เอ่อฝีมือผมมันอ่อนเองนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเนาะนี่ไม้สวยๆนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปทำงานกันละ วันนี้เรามีเวลาแค่นิดเดียว นิดเดียวก็มีแห้งเนาะนักตกปลาแก้วไปลุยทำงาน